เว้ย หนักนี้อ่ะไม่ก็แดก ตาโอ้
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาถ่ายเหตุการณ์กันนะครับ เหตุการณ์ที่อาราขันนะครับ
มันกิน
คือซึ่งผมก็เด็กผมก็รู้เรื่องเล่านะครับ
แล้วว่า
แล้วเขาก็ทะเลาะกันไปกันมานะครับ เรื่องผัวเมียครับ
มานะ
แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ
แดกมาม่าซองเดียวแล้ว
เมื่อกี้ผมก็คุยด้วยนะครับ
เออ
เอ้า
ว่ากินเหล้าแล้วไม่มีประโยชน์อะไร
น้ำหลายแหละน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วแดก
ก็เขาบอกตัวแล้วไงตอนเช้ากับตอนเที่ยงเขาไปกินเออเขากินตอนเย็น
แหม ตอนเช้าตอนเที่ยงตัวตื่นมาตัวก็ไปทำงานตัวกลับมาตัวก็มาคุยกับเขาแหมตัวจะกินได้ยังไงล่ะถูกไหมล่ะ แต่วันเสาร์ตัวกินไหมตอนเที่ยงตัวกินไหมกินโอ้โหไม่ต้องเลยอย่านึกว่าเขาไม่รู้หรอกนะตัวถามเขาอยู่เลยตัวบอกเขาอยู่เลยบอกว่าตัวขอกินข้าวก่อนนะแป๊บนึงเออ
ท่านผู้ชม เคยเห็นเหตุการณ์นี้ไหมครับ อย่าให้มาดู อย่าให้มาดูคลิป
ลดน้ำหนัก
อย่าให้มาดูคลิป
มาม่าหนึ่งอันเต็มแค่แดกที่ไหนมาม่าครึ่งซองสัตว์
อย่าให้มันดูคลิป สวัสดีพี่ โอ้ยสวัสดีพี่ เกลียดข้างล่างมากกว่า <laughs> เขาทะเลาะกันเย่ ฮู้ฮู้